รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศและคนไทยที่อยู่ในอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลกเข้าสู่รายการ วาไรตี้สี่ภาคค่ะ
เที่ยวสนุกชุมชนกุฎีจีน แหล่งรวมความหลากหลายทางวัฒนธรรม ตามหาขนมฝรั่งอายุกว่า สองร้อย ปี เจาะลึกหลักคิดนักเขียนชื่อดังผู้นำเสนอเรื่องพระพุทธศาสนาในเชิงวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจง่ายกับทันตแพทย์สมสุจีรา แจกสูตรเมนูฟิวชั่น ลาบปลาแซลมอนรสแซ่บสุดซีด
รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทยทั้งสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกิน ศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตภูมิปัญญา รวมถึงแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคด้วยค่ะ และวันนี้ปอพาท่านผู้ชมมาที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่อยู่ในเขตพื้นที่ห้วยขวางกรุงเทพมหานครทำไมต้องมาที่นี่อ่าไม่ธรรมดาแน่นอน ถ้าธรรมดาก็ไม่พามาสิคะ ที่นี่พิเศษจริงๆ ฟังชื่อเลยนะคะ แค่ชื่อเขาก็ดูเก๋แล้ว ชื่อโรงแรมมีสไตล์มิวเซียมค่ะอ้าวพูดถึงโรงแรมทำไมมีคำว่า museum เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคำว่า museum หมายถึงพิพิธภัณฑ์ นั่นก็เป็นเพราะว่าโรงแรมแห่งนี้เป็นมากกว่าโรงแรมนั่นเอง ด้านในเขาจะมีพิพิธภัณฑ์ที่น่าสนใจมากๆ ไม่มีที่ไหนเหมือนเลยค่ะ โดยเฉพาะแลนด์มาร์คของโรงแรมแห่งนี้อยู่บริเวณด้านหน้า เป็นประติมากรรมรูปสมอเรือ ซึ่งเราจะไม่ค่อยพบเห็นในโรงแรมทั่วไปนะคะ แต่เอ๊ะสมอเรือเนี่ยเขาสื่อความหมายอะไร ขออุบไว้ก่อนนะคะ ช่วงท้ายรายการปอจะมาเฉลยค่ะ แต่ตอนนี้เราจะเริ่มกันก่อนเลยกับช่วงวิถีสี่ภาค น้องน้ำทิพย์พิธีกรสาวสวย จะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของชุมชนชาวกุฎีจีน ไปกันเลยค่ะ
ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้ำทิพย์อีกครั้งในช่วงวิถีสี่ภาคนะคะ และวันนี้ค่ะน้ำทิพย์อยู่ที่ชุมชนกุฎีจีนค่ะ จริงๆวันนี้น้ำทิพย์มีภารกิจนะคะ ซึ่งจะมาตามหาขนมฝรั่งซึ่งเป็นขนมโบราณที่มีอายุมานานมากกว่า สองร้อย ปี แต่ก่อนอื่นเราไปเดินสำรวจรอบๆชุมชนกุฎีจีนกันก่อนเลยค่ะ ไปค่ะ และที่อยู่ด้านหลังของน้ำทิพย์นะคะ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนค่ะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้มีการรวบรวมเรื่องราวอันเก่าแก่ของชาวสยามโปรตุเกสตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากสินทรงก่อตั้งกรุงธนบุรี ชุมชนกุฎีจีน เป็นชุมชนเก่าแก่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งธนบุรี เมื่อพูดถึงชุมชนกุฎีจีนแล้ว จะนึกถึงชุมชนที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรม นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมที่ชุมชนแห่งนี้ จึงมีทั้งวัดไทย ศาลเจ้าจีน และโบสถ์คริสต์อีกทั้งที่มาของขนมไทยที่ได้แรงบันดาลใจมาจากโปรตุเกสของท้าวทองกีบม้า จนเกิดเป็นขนมขึ้นชื่อของชุมชนนี้ค่ะ
ขนมฝรั่งนี่มีประวัติความเป็นมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ประมาณเมื่อ สองร้อยห้าสิบ ปีที่แล้วที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยพระราชทานที่ดินให้ชาวโปรตุเกสมาอยู่ที่ชุมชนกุฎีจีน ช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ ชาวโปรตุเกสก็ได้ทำขนมนี้ขึ้นมาเพื่อจะแจกจ่ายก็เราก็ได้อ่านำมาเป็นอาชีพในปัจจุบัน
แล้ววันนี้ค่ะน้ำทิพย์จะให้คุณพี่นะคะ มาช่วยสอนน้ำทิพย์หยอดขนมค่ะ แล้วมารอดูกันนะคะว่าน้ำทิพย์จะทำได้หรือทำไม่ได้ค่ะ เราได้ยินมาว่าหน้าขนมเนี่ยมีความหมายด้วยใช่ไหมคะ
หน้าขนมเนี่ยชิ้นเล็กเราจะมีลูกเกดกับน้ำตาลสองอย่างอ่าลูกเกดหมายถึงว่าช่วยทำให้สุขภาพดี ส่วนน้ำตาลนี่ก็มันจะเยอะจนแบบทำให้คนที่ที่รับประทานหรือว่านำไปไหว้เจ้าอะไรเงี้ยมีความรู้สึกว่าร่ำรวยเยอะๆเหมือนน้ำตาลที่นับไม่ถ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ เหมือนน้ำตาลที่โรยลงไป หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับบรรยากาศชุมชนเก่ามากวัฒนธรรมกว่า สองร้อย ปี ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์อันน่าค้นหากับที่นี่ชุมชนกุฎีจีน และหากใครอยากมาเที่ยวในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องน้ำทิพย์มากค่ะ พิธีกรสาวสวยของเราสดใสน่ารักจริงๆเลย และตอนนี้ปอก็พาท่านผู้ชมเข้ามาภายในของโรงแรมมีสไตล์มิวเซียมแล้วนะคะ โอ้โห บอกได้เลยว่าพอเข้ามาเนี่ยตื่นตาตื่นใจมากๆ กับงานศิลปะที่เขาใช้ออกแบบสร้างสรรค์ในการตกแต่งโรงแรมไม่เหมือนใครจริงๆค่ะ แต่ตอนนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาด พบกับแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ
ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก คนดีสี่ภาคของเราในวันนี้ คือทันตแพทย์ผู้เปี่ยมไปด้วยความรู้ความสามารถ ควบคู่กับการเป็นนักเขียนมือทอง ที่มีความมุมานะอดทนขยันหมั่นเพียร จนประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างสง่างามสำเร็จการศึกษาทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยมหิดล มหาบัณฑิตจิตวิทยาการให้คำปรึกษาและแนะแนว มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง นั่นก็คือหนังสือไอน์สไตน์พบพระพุทธเจ้าเห็น The Top Secret The Miracle ศรัทธาหรืองมงายเป็นต้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเส้นทางความสำเร็จในงานเขียนหนังสือที่รวมเรื่องวิทยาศาสตร์ จิตวิทยา และพระพุทธศาสนาเข้าไว้ด้วยกัน ในรูปแบบเข้าใจง่าย เพื่อสร้างแรงบันดาลใจร่วมกันกับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ผู้คิดค้นการนำเสนอเรื่องพระพุทธศาสนาในเชิงวิทยาศาสตร์ ทันตแพทย์สม สุจีรา
ท่านผู้ชมคะและตอนนี้ปอก็นั่งอยู่กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้แล้วนะคะ ทันตแพทย์สมสุจีราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปอขออนุญาตเรียกอาจารย์หมอนะคะ
ได้ครับ
อาจารย์หมอเป็นบุคคลที่มีแฟนคลับเยอะมาก เพราะว่าอาจารย์เป็นเจ้าของงานเขียนที่มีจำนวนที่หลายเล่มมากๆเลยนะคะจำนวนยอดหนังสือที่เขียนออกมาแล้วสถิติของการจำหน่ายหนังสือด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ถ้านับจริงๆประมาณสามสิบสี่เล่มแล้วนะเยอะสามสิ้บสี่เล่ม
โอ สามสิบสี่เล่ม
ยอดขายถ้ารวมทุกเล่มเลยประมาณสองล้านเล่ม
สองล้านเล่ม
ซึ่ง ซึ่งหายากมากพ็อกเก็ตบุ๊กที่จะขายได้ถึงสองล้านเล่มครับ
หายากมากค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเลยนะคะว่าหนังสือที่ว่านี้คือหนังสืออะไร แต่ถ้าใครเป็นแฟนคลับของอาจารย์หมอจะทราบว่าอาจารย์หมอมีความเชี่ยวชาญมากๆในการนำหลักวิทยาศาสตร์และพระพุทธศาสนามาผสานกันเป็นหนึ่งเดียว และวันนี้แหละค่ะองค์ความรู้ทั้งหมดจะอยู่ที่นี่นะคะ
ฮะ
กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ ขออนุญาตพาอาจารย์ย้อนเวลาไปในวัยเยาว์หน่อยนะคะ ว่าตอนเด็กเนี่ยเด็กชายสมเป็นยังไงคะ
ครับ ตอนเด็กๆผมเรียนไม่เก่งเลยนะ
โอ้ยจริงเหรอคะ
ช่วงปสามนี่ผมได้ที่โหล่ของห้องอ่ะ
โอ้
ใช่แล้วพอดีขึ้นปสี่ได้ได้ครูดีอ่ะอาจารย์ดีแล้วก็เหมือนกับรักผมเป็นพิเศษมีอะไรก็ช่วย
เหรอ อ๋อ
ช่วยติวเป็นพิเศษอย่างเงี้ยแล้วก็พอขึ้นปสี่ผมได้ที่หนึ่งเลย
ค่ะ โอ้โหเยี่ยมมากค่ะ
นะ แล้วหลังจากนั้นก็เรียนเก่งมาเรื่อยๆแต่ตอนประถมนี่ผมอยู่ที่ระยองฮะอยู่ที่อัสสัมชัญระยอง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งชีวิตเด็กต่างจังหวัดเนี่ยจะเหมือนในภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันฮะตอนเสาร์อาทิตย์วันหยุดก็ขี่จักรยานไปเที่ยวกันนะ
อุ๊ย โอ้โฮน่ารัก
แล้วก็มันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนกับชีวิตเด็กกรุงเทพฮะซึ่งซึ่งแต่ผมได้เปรียบตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปวัดไปแต่ตอนนั้นผมยังไม่สนใจพุทธศาสนาเท่าไหร่
ค่ะ
นะเพราะว่ายังเด็กไปจุดเปลี่ยนของชีวิตคือตอนเข้ามาอยู่กรุงเทพเข้าเตรียมอุดมมสี่
ค่ะ
คือจากอัสสัมชัญเนี่ยความฝันของเด็กมสามทุกคนคืออยากเข้าเตรียมอุดม
ค่ะ
แล้วพอมาสอบเข้าเตรียมอุดมได้เนี่ย สำคัญมากจุดนั้นเป็นจุดที่ทำให้ผมตั้งใจเรียนขึ้นเยอะเลยนะ
ค่ะจนกระทั่งสอบติดแพทย์
ผมเรียนอยู่เตรียมสองปีเท่านั้นเองเพราะว่ามหกผมไม่ได้เรียน
ค่ะ
คือแล้วก็สอบพาชั้นขึ้นสอบเทียบเข้าทันตแพทย์มหิดลเลย
โอ้โฮอัจฉริยะค่ะอย่างนั้นจนกระทั่งออกมาเป็นทันตแพทย์สมใจ
ครับ ใช่ใช่
ทำไมถึงเป็นหมอฟันคะ
ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ผมได้เจอพระอาจารย์ชาวพม่าเป็นเป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐานนะฮะ
ค่ะ
ท่านก็สอนวิปัสสนากรรมฐานให้กับผมจุดนั้นอ่ะทำให้ผมหันมาศึกษาพุทธศาสนา แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยศาสนาพุทธมีอะไรที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะ
อืม ค่ะ
แล้วผมก็เลยไปเรียนคืออยากรู้จริงๆเวลาผมอยากรู้อะไรผมจะเรียนจริงๆเลยฮะแล้วผมก็ไปศึกษาเลยไปสมัครเข้าปริญญาโทจิตวิทยาเพื่อหาว่าไอ้ตะวันตกมันคิดยังไงกับ เรื่องของจิต
ค่ะ
ซึ่งซึ่งศาสนาพุทธเป็นการศึกษาเรื่องของจิตโดยตรงอยู่แล้วผมรู้สึกว่าเอ๊ะเขาลงไม่ลึกเท่ากับทางพุทธศาสนาพุทธศาสนาลงเรื่องของจิตลึกกว่า
โอ
นะฮะ
้
นั่นแหละคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ตะวันตกเนี่ยศึกษาจิตวิทยาทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ
นะฮะซึ่งในที่สุดมันจะตันแค่ของซิกมุนด์ฟรอยด์นั้นเองเรื่องของจิตใต้สำนึกแต่เขาก็ลงไปลึกกว่านั้นไม่ได้
ค่ะ ถ้าย้อนไปที่อาจารย์บอกว่าพอไปศึกษาจิตวิทยาแล้วจริงๆไม่ลึกซึ้งเท่าพระพุทธศาสนามีงานเขียนหรืองานวิจัยใดไหมคะของทางตะวันตกที่อาจารย์รู้สึกว่าใช้ได้แล้วก็เอามาต่อยอดไปสู่งานเขียนของอาจารย์เองค่ะ
ครับ นะ ก็คือของอย่างเช่นของคาร์ลจีจุงอย่างเงี้ยเขาจะพูดถึงเรื่องของจิตใต้สำนึกจิตเหนือสำนึกของซิกมันด์ฟรอยด์ก็เหมือนกันนะฮะซึ่งซึ่งเอามาต่อยอดในทางพุทธศาสนาคือว่าในทางตะวันตกเนี่ยเขาจะมองแต่คุณสมบัติของจิตที่ออกมา
ค่ะ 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 ค่ะ
เหมือนน้ำแก้วหนึ่งเนี่ยเขาจะบอกว่าน้ำมีจุดเดือดร้อยองศาเซลเซียสมีจุดเยือกแข็งศูนย์องศาเซลเซียสมีความหนืดเท่าไหร่
ค่ะ
นะฮะ แต่ถ้าทางพุทธศาสนานี่จะมองไปถึงองค์ประกอบของน้ำเลย หมายความว่าน้ำประกอบด้วยไฮโดรเจนนะออกซิเจนนะแล้วมันทำพันธะกันอย่างนี้นะพันธะโควาเลนต์นะอย่างเงี้ยคือพระพุทธเจ้าอธิบายอย่างนั้นเลยว่าจิตประกอบด้วยอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
แต่ทางทางวิทยาศาสตร์ทางตะวันตกเขาจะไม่ลงไปถึงขนาดนั้น
ค่ะ
ซึ่งผมถึงบอกว่าทางพุทธนี่ลึกกว่าเยอะ
จนกระทั่งออกมาเป็นหนังสือเล่มแรกในชีวิตตอนนั้นชื่อเล่มไหนคะ
ไอน์สไตน์พบพระพุทธเจ้าเห็น
นั่นคือหนังสือเล่มแรกในชีวิตที่อาจารย์หมอเขียน
เล่มแรกเล่มแรก
ว้าว น่าตื่นเต้นจังเลยค่ะ วันนี้เราจะได้สัมผัสมุมมองระหว่างพระพุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์ ในมุมมองที่แตกต่างจากที่เคยรับรู้มาแน่นอนค่ะ
คือเล่มนี้แรงบันดาลใจมาจากทฤษฎีสัมพัทธภาพ
ค่ะ
ตอนที่ผมเรียนทันตแพทย์ปีหนึ่งเนี่ยได้เรียนเรื่องทฤษฎีสัมพัทธภาพ
ค่ะ
ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกับที่ผม ฝึกวิปัสสนากรรมฐานด้วย
ค่ะ
แล้วทฤษฎีสัมพัทธภาพเนี่ยบอกเรื่องของเวลายืดหดซึ่งในตอนแรกเนี่ยผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องในทางพุทธศาสนาที่ผมศึกษามาว่าหนึ่งวันบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จะเท่ากับร้อยปีโลกมนุษย์ใช่ไหมที่เขาบอกหลายๆอย่างที่ผมศึกษาในทางพุทธศาสนาเนี่ยก็ค้านความรู้สึกนะของคนที่เรียนมาสายวิทย์นะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งทำให้คำสอนทางพุทธศาสนาเนี่ย ยากที่จะมาเหนี่ยวนำคนที่เรียนมาทางสายวิทย์ได้
แล้วไอ
เขาจะค้านอยู่ในใจ
ค่ะไอน์สไตน์พบพระพุทธเจ้าเห็นแก่นของเรื่องต้องการสะท้อนอะไรคะ
อ่ะ นั่นนะ ก็คือการค้นพบทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเรื่องของมิติที่สี่เนี่ยคือถ้ามิติที่สามเนี่ยนิวตันเป็นคนค้นพบเซอร์ไอแซคนิวตันนะฮะ
ค่ะ
พอไอน์สไตน์มาค้นพบมิติที่สี่เนี่ย ผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันน่าจะอธิบายเรื่องเวลายืดหด
งั้น ปอขออนุญาตนะคะปอขอความรู้จากอาจารย์เพื่อท่านผู้ชมแฟนๆรายการวาไรตี้สี่ภาคทั่วประเทศที่ชมอยู่ตอนนี้
ครับ ครับ
อาจารย์พูดถึงมิติที่สาม มิติที่สี่
ครับ
งั้นขอความรู้เลยค่ะ เริ่มจากมิติที่หนึ่งก่อนเป็นยังไงคะ
วิธีหนึ่งคือเป็นจุดแค่นั้นเองเป็นจุด อย่างสมมติว่าสมัยก่อนที่จะมีล้อเกวียนนะ
ค่ะ
เราจะต้องขี่ม้าใช่ไหมขี่ม้าแล้วเท้าม้าก็ลงเป็นจุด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 
ค่ะ
พอหลังจากนั้นเราค้นพบล้อเกวียนเนี่ยเราสามารถลากไปได้เลยใช่ไหมอันนั้นคือไปในมิติที่สองทีนี้พอนิวตันมาค้นพบกฎของแรงเราสามารถสร้างเครื่องบินสร้าง
ค่ะ ค่ะ
จรวดอันนั้นคือมิติที่สาม
ค่ะ
อ่ะแล้วพอมาถึงยุคของไอน์สไตน์เนี่ยเราสามารถสร้างดาวเทียม สร้าง จีพี
อืม
เอส สร้างอะไรที่เกี่ยวกับการยืดหดของเวลาอันนั้นคือมิติที่สี่
นี่คือทฤษฎีสัมพันธภาพ
คือคือทุกวันนี้ที่เราใช้ Google Map ใช้อะไรพวกนี้เนี่ยมาจากทฤษฎีไอน์สไตน์ทั้งนั้นเลย คือไม่อย่างนั้น
อืม
การชี้ตำแหน่งของเราเนี่ยจะคลาดเคลื่อนไปเยอะเลยนะถ้าไม่เราไม่ชดเชยเวลาที่ที่ดาวเทียมส่งลงมา
อืม อันนี้เรียกว่าทฤษฎีสัมพันธภาพ
สัมพัทธภาพครับ
สัมพัทธภาพ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นทางวิทยาศาสตร์
เป็นทางวิทยาศาสตร์
แต่พอเอามาปรับเทียบกับพระพุทธศาสนา อาจารย์หมอเทียบยังไงคะ
ก็คือเอ่อเวลาของแต่ละภพภูมิเนี่ย มันไม่เท่ากันแต่ก่อนผมสงสัยมากเลยว่าถ้าคนเราเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยแล้วที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเวลาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หนึ่งวันเท่ากับร้อยปีโลกมนุษย์แล้วถ้าเกิดเราขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หนึ่งวันแค่นั้นพอแล้วลงมาเราไม่ต้องไปเกิดอีกร้อยปีข้างหน้าเหรอใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเวลาของโลกจะเดินเร็วกว่า
อืม ใช่ค่ะ
แล้วทำไมพระพุทธเจ้าบอกว่าบางคนตายแล้วเกิดทันทีเกิดมาเป็นมนุษย์อีกรอบหนึ่งได้
ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆอ่ะเวลาของแต่ละภพเนี่ยมันไม่ได้นับต่อเนื่องกันไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงเราเสียชีวิตในวันนี้ ตอนสิบโมงเช้าแล้วเราไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ปีหนึ่ง เราลงมาเกิดเราอาจจะเกิดตอนสิบเอ็ดโมงก็ได้ นั่นเลยครับ
เข้าใจในในสิ่งที่อาจารย์ค้นพบ
ฮะ
แต่จะอธิบายอย่างไรให้คนเข้าใจได้ชัดเจนมากขึ้นว่ามันเป็นจริงๆใช่ไหมจริงๆหรือคือยิ่งฟังยิ่งสงสัยว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้เข้าใจได้อย่างง่ายๆจริงๆ
ครับ
เพราะว่าเข้าใจว่าหนังสือเรื่องไอน์สไตน์พบพระพุทธเจ้าเห็นยอดขายพุ่งสูงมากทุกคนที่ได้อ่านและศึกษาจริงๆจะเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์ค้นพบ
ครับ ก็ก็เหมือน
แต่แต่ตอนนี้จะทำยังไงให้ให้เห็นเป็นตุ๊กตาภาพชัดเจนนะคะว่าเวียนว่ายตายเกิดมีอยู่จริง
อืมอืมเอาเรื่องเวลาก่อนเวลาก็คือคล้ายๆกับตอนที่สมมติมีระเบิดเวลาลูกหนึ่งจะระเบิดภายในหนึ่งนาที
ค่ะ ค่ะ
คนที่ไม่มีสติเนี่ยแก้ไม่ทันระเบิดก่อนแต่คนที่มีสติเนี่ยหนึ่งนาทีของเขาจะยาวกว่าคนอื่น
ค่ะ อ๋อ
ก็คือยิ่งสติละเอียดเท่าไหร่เวลามันจะยืดไปโดยอัตโนมัติเลย
อ๋อ เหมือนเหมือนนักกอล์ฟใช่ไหมคะที่ตีกอล์ฟ
นะ อ่าใช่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 
ที่อาจารย์
นักกีฬาที่เขาฝึกเก่งๆเขาจะมีภาวะนี้ครับ
โอ
จริงๆฝรั่งก็ฝึกสตินะแต่เขาไม่เรียกสติแค่นั้นเอง
้
ฝึกฝึกครับผมเห็นนักกีฬาว่ายน้ำเนี่ย
อืม
เขาจะให้ว่ายแล้วเขาก็อัดเทปไว้ใต้น้ำนะ
ค่ะ
แล้วเขาจะมาซอยเป็นช็อตๆทุกเสี้ยววินาทีเลยนะเสี้ยววินาทีนี้คุณกางนิ้วนะเสี้ยววินาทีนี้คุณมุมมือผิดนะ
อาคือช็อตต่อช็อตเลย
อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละคือฝึกสติของเขาล่ะ
ช็อตต่อช็อตเลยขึ้นอยู่กับว่าใครเร็ว
นะแล้วแล้วเขาให้ว่ายใหม่อีกรอบหนึ่งให้ช้าๆแล้วห้ามผิด
ค่ะ
แล้วถึงอีกจุดหนึ่งมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆไอ้นั่นแหละทางพุทธเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานแต่ทางฝรั่งเขาไม่เรียกเขาเขาไม่รู้
ค่ะ อ๋อ
แต่จริงๆเนี่ยนักกีฬาระดับโลกเนี่ยมีสติที่สูงโดยปกติอยู่แล้ว
โอ้โฮเข้าใจแล้วค่ะ
ครับ
โอ้โห ฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ ว่านาทีช่วงเวลาระหว่างพระพุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์ สะท้อนการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ว่าต้องอยู่บนความไม่ประมาท และมีสติอยู่เสมอค่ะ
ประโยชน์ของการฝึกสติ ถ้าหากจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องการทำงานหรือทำธุรกิจใช้แบบไหนดีคะอาจารย์ วิธีการปรับใช้
โอ้ ถ้าเราฝึกสติได้เนี่ยเราจะเห็นอะไรละเอียดกว่าคนอื่น
ค่ะ
ซึ่งถ้าเห็นละเอียดกว่าคนอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราจะเร็วกว่าคนอื่นเสมอเลยนะฮะ
อืมค่ะ
สมมติในทางธุรกิจเราจะเห็นคู่แข่งช้ากว่าเรา
อืมเข้าใจค่ะ
ช้ากว่าเราก้าวหนึ่ง
ตลอดการสนทนาในวันนี้เราได้รับความรู้มากมายจากคุณหมอในเรื่องมุมมองต่างๆแบบมีเหตุมีผลควบคู่กับการใช้หลักธรรมะและวิทยาศาสตร์ที่สอดคล้องกันได้อย่างไม่น่าเชื่อคุณหมอยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามอีกมากมายติดตามได้ในอาทิตย์หน้าเราจะไปดูกันว่าการใช้ศาสตร์และศิลป์ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นต้องทำอย่างไรค้นหาคำตอบเรื่องนี้ด้วยกันกับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคผู้คิดค้นการนำเสนอเรื่องพระพุทธศาสนาในเชิงวิทยาศาสตร์ทันตแพทย์สม สุจีรา
กลับเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคอีกช่วงนะคะ และตอนนี้ปอก็อยู่บริเวณล็อบบี้ของโรงแรมมีสตาร์มิวเซียมค่ะ บอกได้เลยว่าพอเข้ามาถึงนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าตื่นตาตื่นใจมากๆกับงานศิลปะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ คือของตกแต่งงานศิลปะรูปเรือ ที่เปรียบเสมือนกับเป็นการจอดเทียบท่า ให้เป็นที่นั่งเพื่อรอต้อนรับแขกที่จะเข้ามาลงหลักปักฐานที่นี่ คุณผู้ชมดูสิคะ เรือลำนี้มีของสะสมมากมายเลยค่ะ ทั้งเข็มทิศธนบัตรแล้วก็แผนที่รวมทั้งเหรียญต่างๆด้วยทำให้เรารู้สึกว่าเราสดชื่นได้เปลี่ยนบรรยากาศจริงๆ ชมไม่เบื่อเลยค่ะ โดยเฉพาะนี่เลย มุมนั่งสบายๆ และตอนนี้ก็ถึงเวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์แล้วกับช่วงเมนูสี่ภาค ซึ่งวันนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่าธรรมชาติซีฟู้ดได้ส่งวัตถุดิบชั้นเลิศมาให้กับทางรายการ นั่นคือปลาแซลมอนคุณภาพ มาเนรมิตเมนูแสนอร่อยให้ท่านผู้ชม ในชื่อเมนูลาบปลาแซลมอนค่ะ
เมนูสี่ภาคของเราในวันนี้ ขอนำเสนอการฟิวชั่นระหว่างอาหารของภาคอีสาน และปลายอดฮิตเข้าด้วยกัน นั่นก็คือเมนูลาบปลาแซลมอน ส่วนประกอบมีดังนี้ ปลาแซลมอนจากธรรมชาติซีฟู้ด น้ำสต๊อกไก่ พริกไทยดำ น้ำมัน เกลือ น้ำมะนาว ข้าวคั่ว พริกป่น หอมแดงซอย พริกแห้ง ต้นหอม ใบสะระแหน่ ผักชีฝรั่ง ผักเคียง ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง แป้งทอดกรอบตราฉลากทอง เริ่มต้นด้วยการนำส่วนหนังปลามาซับน้ำให้แห้ง ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยดำ เพื่อเพิ่มรสชาติ จากนั้นตั้งกระทะให้น้ำมันร้อน นำหนังปลามาคลุกกับแป้งทอดกรอบตราฉลากทอง จากนั้นนำลงไปทอดให้เหลืองกรอบ และนำมาพักไว้ มาต่อกันที่การทำลาบปลาแซลมอนนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วใส่น้ำสต๊อกไก่พอประมาณ รอจนน้ำเดือด จึงใส่เนื้อปลาแซลมอนสับลงไป รอจนเนื้อปลาสุก ปรุงรสด้วยพริกป่น ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง แล้วคลุกให้เครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากัน จากนั้นตักใส่ถ้วย เติมน้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยข้าวคั่ว ต้นหอม หอมแดงซอย ผักชีฝรั่ง ใบสะระแหน่ พริกแห้ง คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง และบีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวปิดท้าย จากนั้นตักใส่จาน ตกแต่งเพิ่มสีสันด้วยผักเคียง และหนังปลากรอบ เพียงเท่านี้ก็จะได้เมนูลาบปลาแซลมอน จากธรรมชาติซีฟู้ด อาหารอีสานแบบฟิวชั่นที่ทำตามได้ง่ายๆ และอร่อยจนต้องบอกต่อแล้วล่ะค่ะ ขอขอบคุณ ปลาแซลมอนจากธรรมชาติซีฟู้ด และผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ โดยเฉพาะมาเฉลยกันเลยกับสมอเรือ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของโรงแรมแห่งนี้มีสไตล์มิวเซียมค่ะ สมอเรือที่เห็นอยู่นี้อยู่บริเวณด้านหน้าของโรงแรม มีความหมายถึงการพร้อมที่จะลงหลักปักฐานของนักเดินทางจากทั่วทุกสารทิศพร้อมบริการที่แสนประทับใจค่ะท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel สถานีรักโลกนะคะ วันนี้ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ อาทิตย์หน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทางททบห้าแห่งนี้ เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปในวาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ